สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมมาหาเราเอาไม้
นี่ครับ นี่ครับ โปรโมชั่นครับ โปรโมชั่น
ย่ามันลอย
สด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 
สดๆครับ
สดสดจากไร่
สดๆจากบ่อครับ จากบ่อครับ เอาละครับ เราเป็นอีกคลิปใหม่อันนี้อาจารย์ลงเองครับ อาจารย์ลงเองเลยครับ ตอนนี้
ผู้จัดการลงเองเลย
ผู้จัดการลงเองแล้วครับเอาละครับเอาละครับ มันทนไม่ไหวแล้วครับ มันร้อนครับร้อนครับ
ทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วผู้จัดการลงเองแล้วครับ
ลูกค้ามาเยอะ
เจ้าของบ่อก็ไม่อยู่แล้วครับไม่รู้ไปไหนครับ
อันนี้มีช่างอะไรบ้างหมดเลย อันนี้มีช่างไม้ช่างปูน
ช่าง
ช่างไฟ
เจอครบหมดครบหมดทุกอย่างเอาแล้วครับ
เอาพี่ไอ้ถ้าเอาหมดแล้วเอามาทำบ้านแล้วจะเอาปลาใส่กินเนี่ย
อ้าว
เออนะ
ตอน
นี่ครับ
เก้าเด้อ
อันนี้เอาจริงครับของจริงครับ ลงแล้วครับ
ใจเย็นใจเย็นบกก็บตรงนี้
นี่ครับ
นี่ตัวนั้นใหญ่
สวัสดีครับ
ตายหมดเลย
ทีมงานลงบ่อครับ
ตัวเล็กไม่เอา
ตัวเล็กไม่เอาทีมงานลงบ่อครับ
ไม่โดน
ตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เที่ยงแล้วครับ
ลอยคือกันมา
ปลาหมดไป3ปิ้งนะครับ ปูหมดไป10ตัวแล้วครับ
เอิร์ธอยู่บนกินแล้วเพลินนะ
ดึงมาซ้อยแม่มันไม่มันหนักเลย
เอาครับอันนี้เซียนลงแล้วครับไม่รู้จะได้ไม่ได้ลุ้นกันเซียนลงแล้วครับเซียนลงแล้วนี่เซียน
เอาพี่เหรอไม่เป็นไร
น้ำลึก
ก็ออกไปก็ออกให้มันออกไป
ปูครับ นี่ปูครับ
ทีนี้
นี่ครับ
ทีนี้เตะตีนไปให้หมดดี
มะม่วงมะม่วงครับ
ต้องดูดน้ำออกแล้ว
ไม่ได้นี่ดูดน้ำเลย นี่ครับเขาแย่งงานทำหมดแล้วครับน่าสงสารครับ ตกงานครับ
กินมะม่วงแล้วครับ
ตกงานครับ
เล่นมะม่วงแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามันอากาศมันร้อน
เรียบร้อยไม่น่ารอดแล้ว
รอดที่ตัวเล็กอะ
ไม่เนี่ยมันดึงไวไง เดินไวเดินไวได้
ๆติดแล้วติดแล้ว
จนดินอยู่
ติดติด
อ้อมไปอ้อมไป
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาละเอาละ
เอาความเอา
ถ่ายรูปก่อนได้รุ่นแฮะได้รุ่นแฮะ
เอาความเอาแล้วเข้าแล้วไว้ปิดตะฟังไว้ เออมันนี่มันงมอันนี้มาเนี่ยไปให้ปิดเข้าไปปิดฟังเข้าไปพอมันถึงที่ดินแล้วเออเอาไหมมาเนี่ย
เรียบร้อย
เจ๊เขาเย็บไว้ก่อน
ยับไปก่อน
เอาตัวเขียว
ใจเย็นๆนะทีเนี้ย
เนี่ยกองเจี๊ยบดูกองเจี๊ยบกองเจี๊ยบ1 2 3 4ครับกองเจี๊ยบ
ไงให้ได้สุดไงคุยโบ้จะคาเดี๋ยว
อืม
ถึงสงกรานต์ปีหน้าดูแล้ว
โบ้ยังไง
ย้ำตีไหมผมย้ำตี
ยังไม่หมดแล้ว
เอาตอนไหน
นี่ครับนี่ครับดูครับ
เออ
ครับทีมงาน
ตัวไปท่านเอาไหม อ่านั่นแหละพอ
เอาวิ่งมาวิ่งมา
จะซ้อนจะอะไรลงตรงนั้นแหละ
อยู่ในนั้นแหละ
เออตายอยู่ในนี้แหละ
นี่แหละตาอยู่นี่แหละ
นี่นะ
เมื่อที่แล้วก็ปลาอยู่นี่แหละ
เรียบร้อยนี่แหละไปอยู่
ครับ
บ่ต้องหรอกมั้ง
เย็บตีนแล้วหรือ
ไม่ เย็บแล้วเย็บแล้ว
ใครติดตามผมขอให้
ไม่ให้หน่อยกันนะ
สุขภาพแข็งแรงครับรวยเงินทองครับ
เอา
นี่ครับ
มันกว้างอยู่บนท้องเอา
ตีนมันไว้ก่อน
นี่ครับอาจารย์ใหญ่ลงเองครับ
เจอปลาช่อนใหญ่แน่วันนี้
เดี๋ยวอาจารย์จะเอาให้ดูเลย
ปลาช่อนถ้าปลาช่อนนะปลานี้ไม่เหลือแล้วครับปลาช่อนอยู่อะ
ตัวเบลเริ่ม เอาออกไปหมดเลย
ยังไปไหนยังไปไหน
ปลาช่อนมีไหม
ย้ำตีนไว้ก่อน
มีเหรอ
มีเห็นมันขึ้นอยู่
มันไม่กินลูกปลาเหรอเด็ด
ฮะ
มันไม่กินลูกปลาเหรอ
กินมัน กินไม่ไหวปลาเยอะ
<laughs>
กินไม่ไหว
อันนี้เจ้าของฟาร์มครับเจ้าของฟาร์มครับ
เอาถุงปลาติ๊กติ๊กตักอะ
เจ้าของฟาร์มเลี้ยงปลาครับ
ย้ำตีนไว้ก่อน
เอา
มีมั้งอ่ะ
ใครจะซื้อปลามาครับ
เอาตัวน้อยตัวน้อยอยู่ที่มีนะ
มาได้บ้านใหม่ไทยครับใครซื้อปลา
ปล่อยของเราตาย
ใครจะซื้อปลานิลมาได้ครับ เอาขึ้นไปแล้วประมาณ10 โลครับ20 โลครับ
หายังไม่ได้จะซื้อปลานี้แล้วเหรอ
อยู่ไหนวะ
อยู่หลัง
เจ้าของบอยจะให้แล้วเนี่ย
ใครจะซื้อปลานิลมาลงเอาเองนะครับ
ลงเอง
เอาลงเองเลยครับ
ฟรี
แล้วจ่ายตังค์ไว้แล้วมาลงเอาเลยครับ
หายเป็นโลเหมือนเดิม
ก็เหมือนตกเบ็ดไงใช่ไหมเหมือนตกเบ็ดอะใช่ไหมแล้วช่างออกอะ
วิ่งมาไหนวะวิ่ง มีไหมเอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ครับ
ตัวน้อยไปว่าน้อยไปก็ปล่อยตัวน้อย
ตัวเล็กไปตัวเล็กไป ปล่อยปล่อยปล่อย ไม่ปล่อยไว้ที่เดิมเนี่ย
ในสุดท้ายไม่ได้ก็ได้จะจับผมนะ
<laughs> นี่ครับทีมงานครับ
เลยไอ้เคลียร์ตัวนี้แหละมันทำ
เออวิ่ง
ลุงยาไอ้โม่ก่อน
นี่ครับ
แล้วมาได้ก่อนเอา
นี่ครับ
อันนี้เป็นตาเอา
อาจารย์ใหญ่ลงครับทีมงาน นี่ครับ
โอ้ตัวน้อยตัวใหญ่
ลงเองเลยครับตอนนี้
ตัวอะไรดีนะ
จัดการเองเลย
ตัวน้อยตัวใหญ่จับไว้ก่อนมีบ่
ทำกินแล้วลูกค้าเยอะ
นั่นมันโยนมาก็ติดดูดีอะ
ไม่ทันกินแล้วครับ วันนี้ออเดอร์เยอะครับ
ให้กระสังไว้ก่อนแล้วค่อยปล่อยเอา
โอ้นี่เอา วิ่งก็ได้มาเอาอยู่บ้างแน่รถเนี่ย
นี่ครับ
เนี่ยสวิงเนี่ยฮะ
บ่ นี่บ่เอาเนาะ
เออบ่เอา
ไอตัวฝั่งนี้ไม่เอา กุ้งเยอะนะเนี่ยกุ้งอ่ะอยู่เนี่ย
เอาออกไป นั่นยัดกระป๋าแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้มันบ่ตัวใหญ่อะเห็นแล้ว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 
ขึ้นไหม
ปลาอะไรอ่ะ ปลานิลเหรอ
ปลาก็เป็นชนิดที่เราบ่เอาบ้าง
ใช่
บ่รู้ว่า
เอามาปิ้งสักตัวดิ
มีแล้ว
เดี๋ยวไปเนี่ย
เพราะว่าตานี่มันบติดไง
ตีขึ้นมาเถอะ บ่ตายหรอเนี่ยเฮ้ยก่อนเนาะ
อาจจะยากไปนะ
นี่ครับ
ป่าบ่ต้อง
ทีมงาน เอาแล้วครับ
เอาพี่ไอ้ดูหูดีนะเอาพวกคุมเข้าไป
ไม่แช่เราก็แช่
ได้ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนพันธุ์ลูกซี่ใหม่
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาละครับ
มีป่ะ
เอาขุมเข้าไปดึงขุมเข้าไป
ต้องรีบวันนี้
ปลาเนี่ยมันหมดแล้วพี่
ตายเลย
ยังไงก็เรียกแต่ตัวน้อยที่มันรวมนี้เนาะ
แต่กุมารมีจริงไหม
เอาขุมเข้าไปดีๆอย่าได้ ยับบนเลย
เดี๋ยวกินขึ้นมาเลยปะเนี่ย
นี่ครับ
หรือว่ามีวะ
ทีมงานหาปลาครับ ไม่เงียบจังเลยครับ
บนดิน
เมื่อกี้ต้วมตั้มต้วมตั้มเมื่อกี้
ได้งอมเข้าไปเลย งอมเข้าไปเลย
หัวมัน
เอองอมนี่ละ
อันเย็บตีแล้วหรือ
ยับละงอมเอา
บ่ปลาล่าจัง
ไม่ตั้งใจ
ตามหลักแล้วนะ ตามรถที่รถมาลิ้นมันนะ
แล้วแกล้ง
วันหัวหันบอบเร็ว
ได้ลองจับป่าอันแง่ๆมันป่าใหญ่ปานไหนนะมันเขาได้หมดนะ
โอ้ยบดีหน่อยวะ
บ่ได้หรอ
มีเอาป่านะ
เงียบอีกแล้วครับท่าน
ยกตีนขึ้น
มีบ่มีอายบ่วะ
รอบสามรอบสี่ก็เหมือนเดิม
เงียบอีกแล้วครับท่าน
เอาขุมไปพุ่นเลยนะ
โอ้มายกนี้เอาก่อน
กันมาเต้นเอ้ย
ปีนมันขึ้นบ่พอแล้ว
บ่เคยบ่เคย เพราะว่าหนีแค่มัน
เงียบอีกแล้วครับท่าน
มันบ่เป็นนะฮะนะบ่เป็น
ไอ้คนตามชาวบ้านนี่แหละที่ตกน้ำ
ผมลงนะพูดถึงที่
ก็เลยขอ
โอ้หมดปุดปัดปุดปัดเอาตีนให้เต็มเลย
โอ้โห
หลายศพแล้วที่บ้าน
ออกเลย
บ้านปอต
มันออกกันในว่างเหรอวะ
ได้ไงหลุด
ถ้าได้ขยับไปดีนะ
มี
อ๋อครับมีครับ
แตก ตอนแรกหาไงหาไม่เจอศพ
อยู่ตัวอยู่
มีครับ
แต่ทุกทีไม่ออกเจอตลอดอะ ศพเด็กตกน้ำเลย
โอ้เลยใช่ปะ
นี่ครับ
เอาหัวไปหัวไปจับป่าแล้วนะได้พอเจอแล้วตึงตัก
มีปะ แต่สายนี่ไม่ได้
เอาแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วตึ๊กตักตึ๊กตักแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วครับ
ตึงตักเลย
มันมุด เรา
เด็ดอารมณ์ไปเลยใช่ไหม
เราไม่เชื่อแต่เรา
คุมไปเลยคุมไปเลยทุ่มคุมไปเลยเนี่ยคุมไปเลยแล้วงมเอา
ไม่ผมไปพร้อมเลยผมเดินตามนะเราไม่เคยไงไม่งั้นหลงป่าไป พี่ไออยู่ข้างหลัง
อูทีมงานครับทีมงาน
เออ ไปเลยเดี๋ยวแม่ป่ามันวิ่ง
นะ
อีก 3
ได้ไง
นอนอยู่ข้างหน้า
คนครับ4 คนครับ
ผมยังไม่ไปเลยสักทีเลย
ผมไปนอนในป่านู่นน่ะ
มีความรู้สึกเป็นยังไงไหมครับหนาวไหมครับ
แบบนี้
โอ้ยยกไว้ยกไว้นี่นยกคุมไปเลย
มีความรู้สึกไงครับ
คุมไปนู่น
หนาวไหมครับ
เราเดินไปเหมือนมีคนมองเราตลอด
พอดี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 
เยอะปะหรือ
อยากลงน้ำแต่นานก็ไม่บอกครับ
เหมือนในหนังเลยที่ความรู้สึกอะ
ทั้งร้อนทั้งหนาวนะอะไรกันเนี่ย
มองให้มันแคบที่สุดอะ
เหมือนในหนังเด้เลย
เครียดจับปลาไม่ได้นี่
แล้วเรา เขาคิดว่าไงแต่เราแบบไม่เคยอ่ะเราจะรู้เลยว่าเหมือนมีคนมองเราตลอด
ไม่สุ่มให้
เราไม่เคย
เดี๋ยวอีกหน่อยก็มีคนมุดครับ
บ้านเราแท้ๆ
มีใช่ปะ
มีจริงเหรอ เออมีจริง
มันกลัวเลยเอ้าไม่ว่ากลัว
อ่างวมไว้
กลัวอะไรกลัว
จับแล้วก็เอาลอดใต้ตีนเลย
ข้าวต้องบอก
จับไงไม่เห็นเจอตัว
วันนั้นเนี่ยไอ้ตัวออกข่าวนะที่อะไรนะมง
ไม่ปลาไปไม่ได้หมดเลย ตีนมัน
ยิงกันไก่ต่อไก่
นี่ครับ
ตั้งเอาตีนเลย
ไม่ออกข่าว
ตีนก็มีแต่นี่แหละนะ
ยังไม่มีใครเอามาสักตัวครับตอนนี้
ตีนออกตีนเลย
นู่นที่บ้านเราเนี่ยมงนะพี่นะที่มันยิงกันนะไปต่อไก่อะไรทุกอย่าง
เอาที่บ้านเหรอวะ
ผมมันเจอปะ ยายเจอปะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
ธรรมดาไปตุ๊กตักตุ๊กตักนั่นลากกว่านี้ได้ปะ
เจอแต่รอบแรกอะ เจอแต่รอบแรกอะ
แล้วมันจะเป็น
ออกเนี่ย
ฤดูเขาเลยนะ
ลกได้อยู่
น่าเหี่ยว
เหมือนเขา
สายรบอยู่พวก
จะเอาอะ
เอา
ต่อไม้วะ
ประจำเนาะ
หมาฮีเลยลบอยู่เนี่ย
รบผมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลงงมดูก่อนมันบดตึกเลยเด้อ
ผมมีอ่ะ มีแล้ว
ตามง่ายเกินฮะบ่ใหญ่นะ
ยายออก
เนี่ย
ตัวบางทีไม่เห็นนะพี่ตัวใหญ่นะ
ปักไงอะ
ถ้ามีมันต้องดิ้นแล้วป่ะ
โอ้มันดินเต็มแล้ว
เหี่ยวอีกแล้วครับ
โอ้ไม่ได้ผลไม่ได้ผล
เนี่ย
เนี่ยยันออกนะ
กลัวดึง
มันเลย
เออมันต้องลงดินนะ
แทนที่ตุ๊กตักตุ๊กตักเต็มมัน
พออยู่นะป่านะแล้วทีนี้ให้ไป โดยไม่รู้ตัวเลยอะ
ไม่งั้นเราต้องเพิ่มคน
เอ๊ะมันเป็นยังไงวะ
ตรงกลางลอยแน่เลยพี่
โอเคครับ
ตรงกลางลอยแน่เลย
คลิปนี้ก็ แห้วอีก
พูดตรงกลางอะ
แต่ก็ได้อยู่ครับปลาได้กินอยู่
ถ้าลากขนาดนี้ไม่เจอแล้วมั้ง
เอา ล้างแบบนี้ไปดิ
เดี๋ยวเอา
ล้างมาสิ
ใช่ปาล์มก็มีไงมันต้องลอยตรงกลาง
มันนี่ไปคนว่าเขาบอก
คลิปนี้ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับใครติดตามผม
ออกหมดเลยนะ
เนาะพี่ไอเนาะ
ถูก
มันเปิดแต่ตรงกลาง
ลอตเตอรี่วันที่1ขอให้สุขภาพแข็งแรง เจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผม
ไม่มีเลยนั่นแนวมา
ต้องแก้ไขไหม
สวัสดีครับ
อันนี้มันติดเนี่ยมันมีเลยเนี่ย
เดี๋ยวยูทูบเบอร์เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เทปสอง
ไหนวะเนี่ย
ตัวนึงไม่ได้เลย